เอากระเป๋าเอาเสื้อผ้าเอาพัดลมเอาผ้าห่มบ่
เออผู้เฒ่าอยากมาฟ้อนก็ได้หลายได้
เอาผ้าห่มไว้มาจับฉลากให้ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าอยากมาฟ้อนนำเฮาได้ โอ้ยคือตาแซ่บแต่เจ้าฟางเปื่อยแล้ว
ไปสิเปื่อยได้เด้นะคะ
ก็ครบหน่อยภาษาหยัง
อืม
เปื่อยก็เอาตัวมันสิ
อืม
ตะเวนตกดินก่อน บักท้องมันสิมา
ตะบะตะวันขึ้นที่โขงเจียมจะว่าจักตกใส่ได้บาดเฮาบ่จักได้
อืม
ของเตรียมของเก่ามันนะ
ตกใส่แล้ว
บ่ใหญ่ขอยเอาสอนมาแล้วบ่นี่
มันอยู่จังหวัดอื่น
อยู่ภาคเหนือคนบอกมันตกอยู่ดิ
อื้อหือเอาส่วนตรงเนี้ยเขาว่ามัน
ขึ้น
จะงามตัวนั้น
ตกอยู่น้ำเฮานี่แหละ
น้ำจังใสจริงลิงว่ะ
ของเตรียมของเก่านี่ตกก็ได้
อืม
หอมชื่นใจ โอ้
บ่ต้องใส่ให้หนักเลยฮะ
หอม ใส่ผักกระแยงเข้าไปแห้งหอมบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง ต้มกบ ไปเปื่อยหอมหอม
พร้อมแล้วบ่
พร้อมใส่ ลงไป อืม หอมเด้บัดนี้พี่น้อง อยากให้พี่น้องมากินน้ำกันแต่ว่าพี่น้องคือสิมาบ่ได้ดอกเนาะเดี๋ยว
บ่ อืม
ซุมเฮาสิกินเพื่อดอกจ้า
สิกินให้เบิ่ง